Wonder Woman นะฮะ หนังเรื่องที่ 4 ของจักรวาล DCEU แล้วก็เป็นหนังที่กำกับแล้วก็แสดงโดยนักแสดงหญิงนะฮะ ก็กำกับโดย Patty Jenkins นะครับ ที่กำกับ Monster นะฮะนำแสดงโดย Gal Gadot นะฮะ เป็น Wonder Woman ที่เล่น Fast Five นี้มานะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วนักแสดงสมทบอีกคนที่น่าพูดถึงก็คือคริสพายนะฮะจาก Star Trek ภาพรวมของหนังเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าพอใจอ่ะส่วนหนึ่งนะผมว่าเพราะว่ามันไม่ต้องไปเล่นท่ายากแบบหนังเรื่องอื่นๆไงไม่ต้องแบบเล่าตัวละครเยอะๆแบบ Suicide Squad ไม่ต้องมีปมอะไรเยอะแยะมากมายแบบ Batman Superman แล้วก็ไม่ต้องเล่าแบบย้อนไปย้อนมาเพื่อหาความแปลกใหม่มากมายแบบ Man of Steel นะฮะที่แบบเขากลัวซ้ำไงเขาก็เลยต้องแบบหาทางเล่าวิธีอื่นนะนี่คือหนัง Origin Story ตรงๆ คือเป็นการเล่ากำเนิดจริงๆตั้งแต่ไดอาน่าเด็กจนโตเป็นผู้ใหญ่ออกไปสู่โลกคือไม่ได้มีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันพลิกแพลงอะไรก็คือเล่าเป็นเส้นตรงธรรมดาซึ่งเป็นอะไรที่เล่าได้ง่ายแล้วก็ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้มีคะแนนสูงเพราะว่ามันไม่ต้องเล่นท่ายากในแง่ของ Production Design บ้านเมืองทหารชุดประกอบปืนเปิดอะไรทุกอย่างเนี่ยดูดีนะฮะดูโอเคมากๆแล้วก็เล่าเรื่องราวของการไปรบเล่าเรื่องของทหารแบบแนว individual คือแบบเล่าแบบเป็นคนๆนะแบบเฮ้ยเขาไม่ได้อยากทำเป็นทหารแต่ว่าสังคมพามาหรือสงครามพาเขามาตรงนี้เขาไม่ได้อยากเป็นแบบนี้เขาไม่อยากทำอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าในแง่นี้หนังเล่าได้ดีนะฮะแม้จะมีข้อเสียตรงที่มันในแง่ของสงครามภาพใหญ่ในแง่ของภาพใหญ่การมองภาพรวมหนังยังไม่สามารถที่จะเอาเราไปถึงตรงนั้นได้แล้วก็ผมรู้สึกว่าหนังขาวสีดำกับทหารเกินไปว่าฝั่งนี้แบบ good guy ฝั่งนู้น bad guy ซึ่งมันไม่ใช่นะฮะถ้าคุณรู้จักสงครามโลกครั้งหนึ่งมันจะไม่ใช่สงครามเหมือนสงครามโลกครั้งที่2ที่แบบว่าเฮ้ยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันไม่ใช่มันเป็นความขัดแย้งทางการเมืองซึ่งผมก็พยายามจะไม่เอาตรงนี้มารวมเป็นคะแนนเพราะว่ามันไม่ใช่หนังประวัติศาสตร์อะพูดตรงๆมันแค่มีเศษเสี้ยวของประวัติศาสตร์ถูกใส่เข้ามานะเพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่หนังที่ผมพูดตรงๆว่าเป็นหนังที่ทุกคน happy ในแง่ของประวัติศาสตร์นะเพราะว่ามันไม่ตรงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันพยายามทำให้ทุกอย่างเป็นสีขาวสีดำเพื่อให้เราเข้าใจง่ายๆนะฮะแล้วก็ผมรู้สึกว่ามองว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ในโลก DC ดีกว่าถ้าคุณไปมองว่าเหมือนประวัติศาสตร์จริงๆคุณจะหงุดหงิดนิดๆไม่ได้ว่ามันทำทุกอย่างเป็นสีขาวสีดำให้มันง่ายต่อคนดูให้เสพนะฮะแล้วก็สร้างความชอบธรรมให้กับตัวละครแบบมักง่ายไปหน่อยนะครับ นักแสดงที่ผมอยากพูดถึงมากๆเรื่องนี้คือสตีฟ เทเวอร์นะครับที่รับบทโดยคริสพายเล่นได้ดีมากคือผมรู้สึกว่าเขาเป็นนักแสดงที่ไม่ค่อยได้มีบทบาทที่เขาได้โชว์ของเท่าไหร่นะแต่ว่าเรื่องนี้ผมรู้สึกเลยว่าเขาพยุงหนังทั้งเรื่องเขาแทบจะแบกหนังทั้งเรื่องอยู่แล้วนะครับซีนอารมณ์ทุกซีนเขาเล่นได้ดีมากนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าตัวละครเนี่ยไม่ได้มีเล่าเรื่องเยอะคือเราเจอตัวละครนี้พร้อมกับตัวละคร Wonder Woman เพราะฉะนั้นมันไม่มี flashback ไม่มีความอธิบายอะไรแต่ว่า ผ่านการแสดงของเขาเราพอรู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันมีอะไรมากกว่านี้ตัวละครมีอะไรมากกว่านี้รวมทั้งฉากประเภทแบบฉากซีนอารมณ์ต่างๆคือแบบเขาทำได้ถึงแล้วทำได้เชื่อดวงตรงดวงตาหน้าตาคือแบบแขนขาทุกอย่างเล่นออกมาได้แบบเฮ้ยว่ามันกลายเป็นสตีฟเทเวอร์จริงๆรวมทั้งตัวละครสมทบคนอื่นๆก็เล่นได้ดีทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีตามช่องทางที่หนังเปิดซึ่งก็ไม่ได้เยอะนะฮะอีกคนนึงที่ผมรู้สึกเล่นได้ดีมากคือ นักแสดงที่ชื่อว่าโรแมนไรฟ์นะครับเขาเล่น House of Cards มาเป็นหนึ่งในนักแสดงหญิงที่ผมชอบมากๆนะครับแล้วก็ มาเรื่องนี้เนี่ยบทบาทเธอไม่เยอะนะครับบทบาทเธอน้อยมากแต่ว่าเหมือนกับนักแสดงสมทบคนอื่นที่ผมพูดว่าช่วงเวลาเล็กๆของเธอที่เธอมีได้แสดงอารมณ์ออกมาผมรู้สึกว่าเธอทำได้ดีมากเธอทำได้แบบที่ perfect อะเรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องรู้อะไรมากกับเธอแต่ว่าพอถึงเวลาที่เธอต้องเล่นเธอทำได้จริงๆเธอทำให้เราเชื่อได้จริงๆว่าเธอเป็นตัวละครตัวนี้เธอสามารถแสดงอารมณ์ได้จริงๆนะฮะซึ่งตรงข้ามกับนักแสดงนำหญิงในเรื่องอย่างกาล กาดอตนะครับเธอสวยฮะเธอเท่ครับ เธอทำให้ผมเชื่อได้ว่าเธอคือนักรบอเมซอนนะฮะแต่การแสดงของเธอเนี่ยยังต้องพัฒนานะครับเธอทำได้แค่การแสดงแบบง่ายๆนะครับ ผมรู้สึกในเรื่องเลยคือบางฉากเนี่ยรู้สึกว่าเธอสวยโอ้โหยิ้มสวยน่ารักมากนะฮะหรือบางทีทำหน้าเครียดก็ทำหน้าเครียดคือเหมือนกับว่าผู้กำกับสั่งอ่ะเนี่ยหันมานะเนี่ยแล้วเธอยิ้มนะเธอโอเคค่ะแล้วก็เธอหันมายิ้มจริงๆซึ่งเป็นรอยยิ้มที่โอเคนะซึ่งเป็นรอยยิ้มที่สวยรอยยิ้มที่น่ารักจริงๆ แต่ถามว่ามันเป็นอะไรที่มากกว่านั้นหรือเวลาทำหน้าเครียดก็เธอก็เครียดทำหน้าเครียดได้จริงๆแต่ถามว่าถ้าคุณเป็นตัวละครสมทบอะเฮ้ยแค่นี้มันพอถ้าคุณเป็นตัวละครที่นิ่งๆตัวละครที่โผล่มาแบบตัวละครปริศนาการเล่นแค่นี้โอเคนะเพราะว่าคนดูเนี่ยไม่ต้องการความเข้าใจกับตัวละครนั้นแค่ตัวเองมาเสิร์ฟหน้าที่ของตัวเองได้อย่างที่เราทำใน Fast Five อย่างทำใน BVS อะเธอเสิร์ฟแค่นั้นเธอเสิร์ฟได้ไม่มีปัญหานะครับแต่การเป็นนักแสดงหลักของเรื่องอ่ะมันต้องการมากกว่านั้นนะครับคนดูต้องเข้าถึงตัวละครคนดูต้องรู้สึกว่าเธอเป็นตัวละครนั้นจริงๆซึ่งกากาดอตยังทำไม่ได้นะครับผมรู้สึกตลอดเวลาว่าเธอทำได้แค่การแสดงสีหน้าทางแววตาเท่านั้นนะครับเวลารับส่งซีนอารมณ์ต่างๆจากสตีฟเทเวอร์นะฮะหรือคริสพายเนี่ยซึ่งแบบโหใส่มาเต็มที่มาก ปลื้มปริ่มโอ้โหดวงตาแขนขาภาษากายมาเต็มเธอกับ รับแบบนิ่งๆเฉยๆคือตาเธอแข็งมากคือต่อให้แบบหน้าตาอื่นเธอเปลี่ยนแต่ว่าตาเธอแข็งมากเหมือนกับว่าเธอไม่สามารถจะไปเป็นตัวละครตัวนี้ได้จริงๆเธอไม่สามารถซึมซับเข้าไปได้จริงๆเธอทำได้แค่ สื่ออารมณ์ง่ายๆสั้นๆออกมาซึ่งมันน่าเศร้าอะ <laughs> ในแง่ที่ว่าเราต้องอยู่กับตัวละครตัวนี้มา2ชั่วโมงเต็มๆอ่ะและที่สำคัญคือนี่คือภาพยนตร์นะแปลว่าไอ้ที่เราเห็นว่ามันแข็งแล้วอ่ะมันคือซีนที่ดีที่สุดที่เขาสามารถเรียกออกมาจากเธอได้แล้วนะมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยบังเอิญฉากนี้ว่าถ่ายติดพอดีไม่ใช่มันต้องเป็นซีนที่ดีที่สุดแล้วเขาต้องเลือกซีนที่ดีที่สุดอะมาใส่ในหนังนะนี่คือผมไม่อยากคิดว่านี่คือซีนที่ดีที่สุดเธอยังทำได้ทีและซีนแย่ๆมันจะอาการหนักมากขนาดไหนตัวละครไดอาน่าเองก็น่ารำคาญนะฮะก็คือเธอออกมาจากเกาะเทมิสกิล่าเนี่ยด้วยความที่เธอเป็นตัวละครอ่อนต่อโลกซึ่งเป็นแบบเดียวกับที่ทอเคยเล่นนะฮะก็คือเป็นแบบปลาพิษน้ำอะไรประมาณซึ่งเราตลกครับก็สนุกไปแต่ว่าทอสักพักเนี่ยมันไม่เป็นปลาพิษน้ำมันก็เปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่นทำให้เราเข้าใจแบบอื่นได้แต่ว่าอันเนี้ยก็คือทนสู้ดีก็ปลาพิษน้ำเนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆซึ่งในสถานการณ์ที่ถ้าคุณอยู่ในลอนดอนอะไรเงี้ยมันตลกไงแต่พอออกสงครามแล้วไอ้ความอ่อนต่อโลกพวกนี้มันกลายเป็นความบ้าบิ่นและโง่เง่าครับมันดูไม่ตลกอีกต่อไปแล้วมันดูโง่มันไม่ได้ดูกล้าหาญฮะมันดูโง่แล้วสิ่งที่หนังทำมาเฮ้ยถ้าตัวละครมันทำอะไรโง่ๆเว้ยเราต้องตอบรับเป็นด้วยความรุนแรงให้มันรู้เห็นว่าการทำที่มันทำมันผิดแต่เปล่าครับหนังเรื่องนี้พอตัวละครทำอะไรโง่ๆโดยเฉพาะ Wonder Woman นะฮะถ้าตัวเองทำอะไรโง่ๆปุ๊บตัวละครรอบข้างนะทั้งฝั่งพระเอกทั้งฝั่งศัตรูสมองก็จะโง่ลงไปตามครับแล้วตอบรับกับการทำของเธอด้วยการกระทำโง่ๆแทนนะผมไม่สามารถพูดได้ว่าเธอทำอะไรตอบรับอะไรนะเพราะนี่เป็น ไม่ spoil นะ แต่ถ้าคุณดูแล้วคุณรู้สึกแบบ เอ๊ะทำไมเมื่อกี้มันก็ทำถูกอันนี้หว่าทำไมพอ Wonder Woman เดินออกไปมันเหมือนสมองมันโดนลดเกรดลงให้โง่มาไม่ตอบรับ คือผมรู้สึกแบบ เออทำไมวะ <laughs> คือเหมือนเขาไม่สามารถทำวิธีให้กากาดอทหรือว่า Wonder Woman เนี่ยออกมาเป็นเท่โดยที่ทุกคนในเรื่องเนี่ยยังฉลาดอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเขาเลยทำให้เธอดูเท่ในขณะเดียวกันทุกคนในโง่ต้องในเรื่องก็ต้องโง่ตามลงไปผม แล้วไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยนะ ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งทำเสมอตลอดทั้งเรื่องผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือบางทีแบบสู้ๆผู้ร้ายอยู่เว้ยจะทำซีนอารมณ์ใช่ป่ะทุกคนหยุดสู้ครับแล้วซีนทำวิ่งเข้ามาทำซีนอารมณ์แล้วก็วิ่งออกไปแล้วก็กลับมาสู้ต่อคือผมแบบเฮ้ย มันต้องฉลาดกว่านี้ไหมคือไม่ใช่หนังเหมือนเราทำเราเหมือนเราโง่มากอยู่ว่าสามารถสู้อยู่ได้แล้วก็หยุดสู้ทำซีนอารมณ์แล้วก็กลับมาสู้ใหม่เพราะว่าเหมือนผู้ร้ายหยุดให้คุยกันอ่ะมันแบบ มันโง่อ่ะ <laughs> คือมันโง่จริงมันทำเราเหมือนเราโง่มากๆอเมซอนเนี่ยเป็นเผ่านักรบครับเราคิดว่าเฮ้ยเธอรู้ทุกอย่างเว้ยเธอเป็นตัวเชื่อมโลกเธอต้องรบเป็นเธอบอกมีเผ่าขี่ม้าผ่านการ training ที่ดีผมก็สงสัยเลยว่ามึง ไม่สอนพิชัยยุทธอะไรกันแบบนี้เลยเหรอคือแบบถ้าเจอศัตรูมาทางนี้เว้ยเราต้องใช้แผนการนี้บุกทางนี้โมทางนั้นนะถ้ามีศัตรู1 2 4ซุ่มไปที่ร่างเราต้องวางแผนอย่างนี้คือทั้งเรื่องเนี่ยไม่มีการวางแผนเกิดขึ้นนะฮะ Wonder Woman แค่เดินเข้าไปตรงๆครับเหมือนวัวกระทิงนะเห็นแสงสีแดงแล้วพุ่งเข้าไปคือผมรู้สึกว่าเธอน่าจะเป็นตัวละครที่ฉลาดเนี่ยอาจจะใช้สมองแต่นี่ไม่เป็นเหมือนวัวกระทิงฮะมีแรงที่ไหนแล้วเหมือนวัวกระทิงแรงเยอะๆพุ่งไปทุกปุ้งปุ้งปุ้งศัตรูที่ไหนปุ้งปุ้งปุ้งคือไม่ได้มีการวางแผนไม่มีความแผนการไม่ได้ใช้สมองคือผมรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเผ่าอเมซอนเนี่ยเขาลืมสอนพวกพิชัยยุทธหรือเปล่าหรือว่ามันไม่ใช่สิ่งในตำราเรียนก็คือบอกว่าเฮ้ยเราแข็งแกร่งเราวิ่งเข้าไปชนได้ทุกอย่างเราไม่ต้องมีการวางแผนใดๆกับพวกไม่มีการใช้ทีมเวิร์กฉันลุยเดี่ยวลุยคนเดียวได้ คือนี่คือสิ่งที่อเมซอนสอนมาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแฟนแฟนดีซีบอกผมหน่อยแล้วกันว่าอเมซอนเนี่ยเขาไม่เน้นทีมเวิร์กเขาเน้นบุกเดี่ยวบ้าพลังใช่ไหมนะฮะบางทีผมนึกถึงเอ๊ะนี่มันฮักหรือเปล่านะเพราะว่าเธอไม่ค่อยใช้สมองเท่าไหร่เธอบุกไปตรงๆเลยเท่านั้นนะฮะอาทิบางทีสตีฟเทเวอร์ห้ามเฮ้ยห้ามบุกตรงๆนะแต่เธอก็หลีกเลี่ยงบาลีของสตีฟเทเวอร์ด้วยการกระทำบางอย่างที่ก็ไม่ได้ใช้สมองมากกว่ากันเท่าไหร่แล้วที่สำคัญคือเธอฆ่าคนเป็นผักปลาเลยฮะแบบฟันกันชั่วชั่วชั่ว ตายกันเป็นผักปลาเลยนะซึ่งผมไม่มีปัญหานะถ้าเล่าเรื่องการเล่าเรื่องต่างๆเนี่ยการฆ่าคนมัน effective ต่อวิธีคิดของตัวละครมัน effective ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบที่หนังซูเปอร์ฮีโร่หลายๆเรื่องฆ่าเนี่ยผมไม่มีปัญหานะฮะผมไม่มีปัญหาเรื่องนั้นเลยแล้วผมรู้สึก Wonder Woman อาจจะเป็นคนฆ่าคนอยู่แล้วใน comic หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมรู้สึกว่าเธอเนี่ย การฆ่าของเธอเนี่ย มันขัดแย้งกับสิ่งวิธีคิดอะคือหนัง set up วิธีคิดบางอย่างของ Wonder Woman มาครับซึ่ง มันก็ make sense มันก็น่ารักประมาณนึงแต่ว่าพอมาถึงฉากแอคชั่นเหมือนวิธีคิดอันนั้นมันหายไปแล้วเธอตัดสินใจฆ่าทุกคนที่เป็นศัตรูทิ้ง ผมก็เลยเอ๊ะมันไม่ขัดแย้งกันหรอคือผมรู้สึกผมดูแล้วผมรู้สึกขัดแย้งแล้วคนทำก็ไม่รู้สึกขัดแย้งกันหรอว่าสิ่งที่ Wonder Woman ทำกับวิธีคิดของ Wonder Woman มันสวนทางกันอะแล้ว แล้วมันไม่อึดอัดไม่งงเหรอฮะหรือมันผมเป็นปัญหาคนเดียวซึ่งผมคิดอย่างนี้ว่าเฮ้ย มันสวนทางกันวิธีคิดมันบอกให้เลี้ยวขวาไม่หรอแต่ ในเรื่องมึงเลี้ยวซ้ายตลอดเลยนะ ทำไมทำอย่างนั้นนะฮะก็งงเหมือนกันงงหนังงงคนงงตัวละครอันนี้ผมก็ไม่สามารถเข้าใจได้เหมือนกันนะองค์3ของหนังเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงที่มีปัญหามากที่สุดนะฮะมีปัญหาแง่ที่นี้คือมันมีส่วนที่มันดีนะมันมีการเปิดเผยบางอย่างซึ่งทำให้เราอินทำให้เราผมชอบแล้วอ๋อมันเปิดเผยอย่างนี้มาแล้วผมรู้สึกว่าโอเคอินดีชอบการเล่าเรื่องตรงนี้ชอบ แต่พอในขณะเดียวกันแล้ว มันก็มีส่วนที่ย่อยยับเละเทะมากๆอยู่ในองค์3เช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่า เริ่มจากฉากต่อสู้เลยครับฉากต่อสู้ที่ก่อนหน้านี้มาเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นฉากต่อสู้ที่ดีนะครับ มีการเคลื่อนกล้องมีฉากโอ้โหมีการคิดมีกระโดดทางนู้นกระโดดทางนั้นโอ้โอเคดูได้สนุกนะฮะอาจจะไม่ได้แปลกใหม่อาจจะไม่ใช่โอ้โหเทพมากๆอยากตบมือไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนไม่ใช่นะมันก็มีอะไรบางอย่าง slow motion ที่รู้สึกเยอะไปแต่ว่ามันยังดูสนุกคือมันไม่ได้เป็นอะไรที่เลวร้ายเราก็พอดูได้ยิ้มยิ้มสนุกสนุกไปนะฮะอันนี้มันลบทุกอย่างทิ้งครับ ยกทุกอย่างทิ้งเลยแล้วกลับเล่นปาของกันนะครับแบบอ้าวไป Wonder Woman รับแล้วก็เอากลับไป ยกกันไปยกกันมาเอาวิ่งเข้าไปวิ่งกันมาโยนของนู่นใส่ฟันนู่นหลบนี่กระโดดไปที่นั่นคือ อะไรอ่ะ ทำไมคุณได้ทิ้งทุกอย่างที่ทำได้ดีมาในองค์หนึ่งองค์สองวิธีการต่อสู้ควงดาบกุศลแล้วเลือกที่จะมาเป็นองค์สุดท้ายของหนังโดยการปาของใส่กันโยนกระโดดใส่มาไม่มีความสวยงามไม่มีการโชว์ทักษะเป็นการปล่อยพลังใส่กันล้วนๆทำไมถึงได้เลือกแบบนี้อ่ะคือผมไม่เข้าใจเลยผมไม่เข้าใจจริงๆนะทำไมทำให้สิ่งที่ดีที่สุดในองค์หนึ่งองค์สองมาองค์สามคุณกลับทิ้งมันไปอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นวิธีคิดคืออะไรทำไมรู้สึกว่าเอ้ยแม่งอันหนึ่งตอนสองไม่ดีเว้ยกูต้องปล่อยพลังใส่กันดีกว่าเว้ยผมแบบเหี้ยอะไรของมึงวะ มึงลืมอะไรไปวะเนี่ยมันความสวยงามก่อนอันนี้มันหายไปไหนหมดผมแบบเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นมันคิดอะไรอยู่นะฮะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่ง ที่ผมรู้สึกแบบโคตรจี้มากสำหรับผมในหนังเรื่องนี้เลยคือวิธีการที่ตัวละครเปลี่ยนแปลงอันนี้ต้องพูดเท้าความนิดนึงในตัวละครเนี่ยในหนังซูเปอร์ฮีโร่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมี เหตุผลว่าทำไมตัวละครมันถึงได้ทำแบบนี้เช่นไอรอนแมนเนี่ยยกตัวอย่างไอรอนแมนเนี่ย เป็นไอรอนแมนเพราะว่าโดนจับไปแล้วเห็นว่าเฮ้ยแม่งสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายเฮ้ยสิ่งเลวร้ายเราก็เลยไปเป็นไอรอนแมนมันไม่ต้องมี moment นี้ moment ที่ทำให้จากตัวละครที่บทแรกอ่ะหน้าแรกของบทกับหน้าสุดท้ายของบทอ่ะมันเป็นตัวละครละคนกันทั้งที่มันต้องมีอะไรบางอย่างในเรื่องซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญใน Origin Story ทุกๆเรื่องนะฮะไม่ใช่หนังซูเปอร์ฮีโร่แต่ว่าผมยกซูเปอร์ฮีโร่เพื่อเข้าใจง่ายหรือแบบทอที่มีความใกล้เคียงกับ Wonder Woman มากกว่าในแง่ว่าโอ้โหต่อมาฉันเป็นเทพเจ้าผู้บ้าคลั่งสงครามชอบรบนะแต่พอถูกมาใช้ชีวิตในมนุษย์แล้วเริ่มรู้สึกเฮ้ยชีวิตมันมีคุณค่าเว้ยชีวิตคนอื่นมันมีคุณค่ามันมีอะไรมากมายคนธรรมดาก็มีคุณค่าทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นเทพที่มีความเมตตามากยิ่งขึ้นยอมสละชีวิตอะไร blah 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 Wonder Woman ก็มีอะไรคล้ายๆอย่างนี้ครับมันเป็นอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของตัวละครนี้ทำให้เธอกลายเป็นอีกคนนึงเป็นตัวละครใน BVS ที่เราได้เห็นอะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่เหตุผลเนี่ยเขาเลวฮะคือผมแบบพอมันเฉลยผมมองหน้าน้องที่ไปดูข้างๆผมแบบเฮียมันเอางี้เลยเหรอวะ คือมันไม่ได้มีความลึกเว้ยไม่มีความซับซ้อนไม่มีการปูพื้นใดๆอยู่ๆก็เกิดขึ้น แล้วมันก็เกิดขึ้นความเกิดขึ้นคือจากไอ้ประโยคนี้มันเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตของมองเปลี่ยนแปลงมุมมองของตัวละครแล้วมันเป็นจุดที่ทำให้แบบหูพึดกลับมาได้ผมรู้สึกแบบ แค่นี้คือผมรู้สึกแบบมันควรจะเยอะกว่านี้อ่ะมันควรจะคือมันใช้วิธีนี้ด้วยอารมณ์เนี้ยได้ แต่ว่ามันช่วยหาอะไรที่มันหนักกว่านี้ไหมอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเชื่อได้มากกว่านี้ไหมไม่ใช่แค่คำพูดเดียวหรือประโยคเดียวหรืออะไรที่มันเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเราสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันต้องการน้ำหนักมากกว่านี้ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเปลี่ยนแปลงชีวิตอะผมรู้สึกว่า มันไม่ make sense ในแง่ของอารมณ์ไม่ได้ make sense ในแง่ของตัวละคร มันไม่ได้ผลมันทำให้ผมเชื่อไม่ได้ว่าโหทุกคนคนนี้แม่งเปลี่ยนไปเพราะอันนี้จริงๆเหรอวะมันไม่ make sense เอามากๆสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันคือหัวใจของเรื่องอะซูเปอร์ฮีโร่หรือหนังทุกเรื่องไอ้ส่วนที่ทำให้ตัวละครเปลี่ยนไปอะบางทีมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ว่ามันเป็นหัวใจอะหัวใจของตัวละครหัวใจของเรื่องที่ทำให้เราเชื่อมั่นในตัวเขาแล้วก็เอาใจช่วยเขาเพราะการเปลี่ยนแปลงนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญมันเป็นมนต์เสน่ห์ของซูเปอร์ฮีโร่มันมนต์เสน่ห์ของการเล่าเรื่องทุกเรื่องคือการเปลี่ยนแปลงตัวละครอะไรที่ทำให้เขาเปลี่ยนนะฮะหนังฉลาดเกมโกงทำได้ดีมากๆนะผมพูดเลยใครไม่ดูไปดูนะ <laughs> หรือหนังอะไรเลยเรื่องเนี่ยถ้ามีตรงนี้ทำได้แข็งนะมันทำให้หนังมีคะแนนพุ่งเลยแต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันทำไม่ได้แล้วมันก็ไม่ make sense เอาซะเลยนะฮะเสียดายอะเสียดายว่าผมคุยกับน้องที่ไปด้วยกันว่าที่มันมีวิธีที่ทำให้ดีกว่านี้ได้นะเว้ยแต่เขาเลือกที่จะใช้วิธีนี้ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรความมักง่ายหรือเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงได้เลือกวิธีนี้นะครับมาสรุปนะฮะ Wonder Woman ก็เป็นหนังที่โอเคนะฮะไม่ใช่หนังที่เลวร้ายนะมีงานสร้างที่ดีมีตัวละครไม่ดีมีฉากแอคชั่นที่โอเคนะครับตัวละครสมทบสตีฟเทเวอร์นะครับ โรบินไรท์หรือว่าตัวละครต่างๆในเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่าทำหน้าที่ได้ดีกาลกาดอตอ่ะต้องพัฒนาต่อไปนะฮะแล้วก็คิดว่าทำได้แหละนะฮะก็ แต่องศานั่นแหละที่เป็นปัญหาของหนังนะฮะก็ผมไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะเหมือนอยู่ๆก็เปลี่ยนมือคนทำอะไรอย่างนั้นทุกอย่างดูห่วยลงอย่างเห็นได้ชัดนะฮะก็ผมให้คะแนนหนัง Wonder Woman นะฮะเท่ากับ 7.5 เต็ม 10 นะฮะก็ไม่ได้เลวร้ายนะพอดูได้เพียงแต่ มันมีหลายอย่างที่ผมไม่โดนใจผมเท่าไหร่นะฮะก็ขอบคุณที่ตามรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันได้นะฮะก็ วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย